สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราซื้อจะมาเฉลยการบ้านนะครับ สำหรับที่ให้ทำไว้เมื่อ3วันที่แล้ว ก็ ค่อนข้างจะยากนิดนึง เรามา ดูเฉลยกันเลยนะครับ ข้อ1他英语讲得很好ซึ่งภาษาไทยก็แปลว่า เขานั้นพูดภาษาอังกฤษได้อย่างดี แต่ ในประโยคภาษาจีนจะเริ่มต้นด้วยเขา แล้วก็ต่อด้วยอังกฤษ ภาษาอังกฤษ 他英语他英语ทำไมครับ ภาษาอังกฤษเขา พูดได้อย่างดี 他英语讲得很好นะครับ ข้อที่2我看见屋子里没有人ก็แปลเป็นไทยได้ ฉัน มองเห็นอะไรครับ ในบ้านว่าในบ้านเนี่ย ไม่มีคนเลย นะครับ ข้อ3那件事与我无关与ก็คือกับ อูกวน อูก็แปลว่าไม่นะครับ อูคำนี้แปลว่าไม่ กวนแปลว่าปิด แต่ถ้าสองคำอูกวนแปลว่าไม่เกี่ยว นะครับ ทั้งประโยคนั้นก็แปลว่า เรื่องหรือเหตุการณ์นั้น ไม่เกี่ยวกับฉันเลย นะครับ ข้อ4这样做当然最好当然แปลว่าแน่นอน นะครับ 最แปลว่า ที่สุด 好ก็คือดี ก็คือ最好ก็คือดีที่สุด ก็คือ ทำสิ่งนี้แล้ว แน่นอน ดีที่สุด นะครับ这样做当然最好ข้อ5你的孩子多大了你的孩子多大了你的ก็คือของเธอ孩子ก็คือลูกชาย ลูกชายของเธอ เห็นไหมครับ ภาษาจีนเขาจะเริ่มต้นด้วยเธอ แล้ว ต่อด้วย孩子ก็คือ ลูกชาย แต่ภาษาไทยเราจะเริ่มต้นด้วยลูกชายของเธอ ทำไมครับ โตขนาดไหนแล้ว เห็นไหมครับ ต้าก็คือโต โต ตัวก็คือขนาดไหน ภาษาไทยเราจะเริ่มต้นด้วยโตก่อนตรงนี้ แล้วค่อยตามด้วยขนาดไหนก็คือตัว มันจะสลับกันนะครับ ภาษาไทยภาษาจีนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำประโยคนี้ก็คือ你的孩子多大了ครับ ประโยคที่6今天下午刮大风刮แปลว่าลมพัด ต้าก็ใหญ่เฟิงก็ลม ลมพัดแรงกัวต้าเฟิงก็คือลมพัดแรงจิงเทียนก็วันนี้เซี่ยอู่ก็คือกลางวันเอ๊ะหลังกลางวันก็คือบ่ายโมงนะครับ วันนี้บ่ายโมง ลมพัดแรงนะครับ ง่ายมากข้อนี้今天下午刮大风นะครับ ข้อ7每天早上太阳出来了每天ก็คือทุกวัน早上ก็คือตอนเช้า太阳ก็คือพระอาทิตย์ ก็คือชูหลายก็คือออกมาและเลอะก็คือแล้ว ทุกวันตอนเช้าพระอาทิตย์ออกมาแล้วจึง每天早上太阳出来了แปลเป็นไทยก็คือทุกวันตอนเช้าพระอาทิตย์ออกมาแล้ว อันนี้ก็เหมือนภาษาไทยมากเลยนะครับ มันจะไม่เสมอไปว่ามันจะประโยคภาษาจีนกับภาษาไทยนั้นจะเหมือนกันทุกครั้งไม่จำเป็นนะครับ แค่บางประโยค ข้อ8他看到树上有两只小鸟เธอผู้หญิงคนนี้มองเห็นบนต้นไม้ว่ามีนกสองตัวนะครับ เธอผู้หญิงคนนี้มองเห็นบนต้นไม้ว่ามีนกสองตัว他看到树上有两只小鸟เธอมองเห็นบนต้นไม้นั้นมีนกสองตัวนะครับ ถูกต้อง ข้อ9我没有吃过泰餐和西餐ฉันไม่เคยรับประทานอาหารไทยและอาหารฝรั่ง ซีชานก็คือ Western food หรืออาหารตะวันตก หรืออาหารฝรั่งนั่นเองนะครับ ซีชาน ซีก็คือตะวันตก ชานก็คืออาหาร ซีชานก็คืออาหารตะวันตกก็คืออาหารฝรั่ง我没有吃过泰餐ไทยก็คือประเทศไทยไทยกัวก็คือประเทศไทยไทยก็ไทยนะครับอาหารไทย และอาหารฝรั่ง ข้อ10昨天晚上雨下得很大昨天ก็คือเมื่อคืนนะครับ晚上昨天ก็คือเมื่อวาน晚上ก็คือเมื่อคืน雨ก็คือฝน下ก็คือตก ตกอะไรเต๋ออย่างแรงมากนะครับเต๋อก็คือ แปลว่าอย่าง很大ก็คือแรงมาก昨天晚上雨下得很大โอเคนะครับอธิบายเรียบร้อยแล้วก็ น่าจะเข้าใจนะครับขอบคุณมากครับ